สวัสดีครับเพื่อนๆสมาชิกทุกท่านนะครับ มื้อนี้พามาเบิง รถบ่ติดแผ่นป้ายทะเบียนนะครับ นี่นะครับรถกระบะนะครับ ไม่ติดแผ่นป้ายทะเบียนนะครับ บ่ฮู้ว่าสาเหตุใดนะครับ คือบ่ติดนะครับ บนกระบะก็มีขนเหล็กนะครับ ขนเหล็ก นะครับ ขนพวกเหล็กพวกบันไดนะครับ ก็มียื่นออกมานะครับ บ่มีการติดธงสีแดงนะครับ ไม่มีการติดธงนะครับ นี่นะครับ ไม่ติดแผ่นป้ายทะเบียนนะครับรถกับว่าเป็นรถใหม่นะครับ รถคันนี้ ไม่ใช่รถใหม่นะครับ ไม่มีแผ่นป้ายทะเบียนนะครับ บ่รู้ว่าสาเหตุใดนะครับ ด้านหลังบ่ติดนะครับ ด้านหลังบ่ติดแผ่นป้ายทะเบียนนะครับ ผู้ใดทราบสาเหตุนะครับที่เพิ่นบ่ติดแผ่นป้ายทะเบียนนะครับ ก็ช่วยคอมเมนต์ให้ด้วยนะครับคอมเมนต์ฝากคอมเมนต์แสดงความคิดเห็นให้ด้วยนะครับ ว่าเป็นหยังเพิ่นคือบ่ติดแผ่นป้ายทะเบียนมีสาเหตุ ใดบ้างนะครับ หรือว่าทะเบียนหลุดนะครับ ทะเบียนหลุดหรือว่าตั้งใจบ่ใส่เพราะว่าบนกระบะมีการขนนะครับ ขนบรรทุกนะครับ เหล็กโผล่ออกมาเกินความ ยาวที่กฎหมายกำหนดหรือเปล่านะครับ หรือว่าถ้าบ่ติดทะเบียน สามารถขับเร็วได้ โดยตำรวจบ่จับนะครับ เมื่อเดินโดนกล้องจับความเร็วก็สิบ่ฮู้นะครับ ว่าทะเบียนรถอีหยังนะครับ อันใดคือสาเหตุที่เพิ่นบ่ใส่แผ่นป้ายทะเบียน ที่สามารถ ชี้แจงได้อย่างสวยหรู ซึ่งเนื่องจากตามกฎหมายแล้วต้องติดนะครับ ต้องติด คันบ่มีป้ายขาวก็ต้องใส่ป้ายแดงนะครับถ้าเป็นรถใหม่นะครับ อันนี้ก็บ่เป็นรถใหม่นะครับ แล้วก็บ่ติดแผ่นป้ายทะเบียนนะครับ แล้วก็ขับรถนะครับ ขับรถด้วยความเร็วนะครับ อันนี้มีกล้องจับความเร็วที่90นะครับ เขาก็ขับ100ประมาณ120นะครับ เพราะว่าเขาบ่มีแผ่นป้ายทะเบียนนะครับ ข้างหน้าก็มีกล้องนะครับ ข้างหน้ามีกล้องนะครับ กล้องจับความเร็วนะครับ ผู้ใดอยากรู้ว่ากล้องจับความเร็วอยู่ไสนะครับ กดติดตามผมไว้นะครับ เมื่อเห็นกล้องจับความเร็ว ผมจะถ่ายทำมาลง ให้เพื่อนๆดูนะครับ นี่นะครับ กล้องจับความเร็วนะครับ เป็นกล้องจับความเร็วที่90อยู่หน้าด่าน ชั่งน้ำหนักนะครับ นี่นะครับ สำหรับเพื่อนๆท่านใดนะครับ ที่ผ่านไปผ่านมาเส้น แปลงยาวนะครับ จะไปปราจีนนะครับ จะมีกล้องจับความเร็วอยู่นะครับ กล้องจับความเร็ว นี่นะครับ จะอยู่แถว วัดหนองไผ่นะครับที่แถวหน้าวัดหนองไผ่ก่อนจะถึงหน้าวัดหนองไผ่จะมีด่านชั่งน้ำหนักนะครับ จะมีกล้องจับความเร็วอยู่นะครับ แล้วก็บ้านชุมนุมยางนะครับ ชุมนุมยางนะครับ จะมีกล้องจับความเร็วอยู่นะครับ สำหรับคลิปนี้ฝากเพื่อนๆกดติดตามกดไลค์กดแชร์ให้ด้วยนะครับ เดี๋ยวคลิปต่อไปผมจะมาถ่ายทำ บนท้องถนนให้เพื่อนๆดูอีกนะครับ สวัสดีครับ